สวัสดีค่ะมาพบกับบิวรถสวยแล้วนะคะวันนี้นะคะมีรถบ้านเข้าใหม่นะคะเป็นตัว Mazda สองนะคะปี สองพันสิบสาม นะคะสีดำสวยๆเลยได้ตัวนะคะ Sport Spirit นะคะ สีดำแบบนี้สวยๆเลยนะคะแล้วรถเดิมมากนะคะใครที่สนใจนะคะบอกเลยคันนี้นะคะผ่อนแค่ ห้าพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ เครดิตดีนะคะฟรีดาวน์ไปเลยแล้วก็มีโปรโมชั่นเด็ดๆให้นะคะสำหรับลูกค้าของบิวนะคะ อ่าฟรีค่าจัดค่าโอนนะคะฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะคะถ้าลูกค้าไม่ต้องดาวน์ก็ อ่าออกรถศูนย์บาทไปเลยถ้าลูกค้าที่สนใจจะซื้อสดนะคะมีโปรโมชั่นให้เหมือนกันนะคะก็คือ ฟรีแวตให้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ต้องจ่ายแวตแต่อย่างใดนะคะคันนี้ ถ้าใครสนใจนะคะโทรหาบิวได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ หนึ่ง เจ็ด สาม สี่ นะคะจะสอบถามเพิ่มเติมหรือโทรมาจับจองกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวบิวจะพาไปดูรายละเอียดรอบๆตัวรถแล้วก็ภายในตัวรถกันค่ะ เริ่มกันจากด้านหน้านะคะคันนี้นะคะได้สีดำล้วนแบบนี้นะคะสวยๆเลยนะคะ ตัวโลโก้นะคะเป็นโครเมียมนะคะ ไฟเป็น multi-reflector นะคะแล้วก็มีไฟสปอตไลท์ให้นะคะ ได้ล้อแม็กอลลอยแท้จากโรงงานนะคะ ได้ยางปียี่สิบทั้งสี่เส้นนะคะ มีไฟเลี้ยวกระจกข้างให้นะคะติดกันสาดมาแล้วนะคะแล้วก็ติดฟิล์มมาแล้วรอบคันด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ภายในนะคะจะเป็นสีดำตัดสีเบจแบบนี้นะคะสวยๆเลย ดูคลีนคลีนนะคะสะอาดตานะคะ เบาะไม่มีขาดไม่มียับนะคะเป็นเบาะผ้านะคะเบาะเดิมแท้จากโรงงานนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะมีแอร์แบ็กให้สองใบเป็นแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ นี่เลย พวงมาลัยไม่มีถลอกนะคะเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆนะคะ กระจกนะคะปรับไฟฟ้าทั้งคันนะคะกระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ ไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นกว่าโลนะคะ ใช้งานได้ดีนะคะสตาร์ทรถติดนะคะแอร์ทำงานทันทีนะคะเดี๋ยวบิว อ่า จะสตาร์ทรถให้ชมนะคะ สตาร์ททีเดียวติดนะคะวิทยุใช้งานได้นะคะ ในส่วนของแอร์นะคะ แอร์ใช้งานได้นะคะเย็นฉ่ำเย็นสบายนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีแน่นอนนะคะ และให้ดูนะคะ รถนะคะสวยมากเดิมมากนะคะคันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆซิงๆเลยนะคะ เจ้าของเดิมดูแลดีมากๆนะคะ อันนี้เป็นร่องนะคะไม่ได้เป็นรอยนะคะ นี่เลยให้ดูกันชัดๆนะคะ ริ้วรอยใดๆแทบไม่มีนะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะสวยๆเลย ไปดูด้านหลังกันนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะจะเป็นตัวซีดานนะคะเป็นตัวสี่ สี่ประตูนะคะ กว้างขวางนั่งสบายแน่นอนนะคะ ดูสะอาดตามากเลยนะคะพอเป็นเบาะสีครีมนะคะสวยๆเลย นี่เลยค่ะ ด้านหลังนะคะ เป็นตัวซีดานนะคะสี่ประตูนะคะ ดูคานหลังเดิมมากนะคะ รถไม่มีการชนหนักจมน้ำมาแน่นอนนะคะ ล้อไหลยางไหลนะคะมีให้พร้อมนะคะเครื่องมือแม่แรงมีให้พร้อมนะคะ ตัวถังเดิมแท้จากโรงงานนะคะ Mazda นะคะข้างหลังนะคะเวลาเปิดนะคะ กดตรงนี้นะคะ ก็เปิดได้เลยทันทีนะคะพอ เรากดเปิดรถใช่ไหมคะ แล้วจะใส่ของนะคะกดตรงนั้นนะคะสามารถเปิดรถได้เลยเอ้ยเปิดด้านหลังได้เลยนะคะ ถ้าใครนะคะที่สนใจนะคะรีบโทรหาบิวเลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ หนึ่ง เจ็ด สาม สี่นะคะเบอร์นี้ add ไลน์ได้จะสอบถามหรือว่า จะ ส่งเอกสารมาให้บิวดูก่อนนะคะก็สามารถทำได้เลยนะคะลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะสามารถซื้อกับบิวได้นะคะ ดูรีวิวของบิวนะคะเป็น อ่าเพื่อประกอบการตัดสินใจได้เลยนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศนะคะ นี่เลยค่ะ น็อตเดิมจากโรงงานทุกตัวนะคะ หน้าเดิมท้ายเดิมแน่นอนนะคะ ตาปั๊มโตโยต้านะคะ ฝาเดิมเครื่องเดิมนะคะ เดินเครื่องปกตินะคะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะคะเครื่องยนต์สะอาดนะคะ นี่เลยค่ะ รอยปั๊มโตโยต้านะคะ เลือนสักหน่อยนะคะ แต่ว่ารอยเดิมแน่นอนนะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ อ้าวขออภัยค่ะ รอยปั๊ม มาสด้านะคะ ถ้าท่านใดนะคะที่สนใจอยู่รีบโทรหาบิวนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ หนึ่ง เจ็ด สาม สี่ นะคะ บิวนะคะ พร้อมตอบทุกคำถามนะคะ แล้วก็ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะคะ อย่าลืมนะคะ โปรโมชั่นเด็ดๆของเรานะคะ ซื้อตอนนี้นะคะ ฟรีค่าจัดค่าโอนนะคะ ออกรถศูนย์บาทไปเลย ถ้าลูกค้าท่านใดที่จะซื้อสดนะคะ ฟรีแวตให้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ราคาต่อรองได้อีกนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้บิวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ